วันนี้เราก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับค่าประจำหลักเลขโดดค่าประจำหลักของแต่ละหลักนะคะ เคยเรียนไปแล้วนะลูก อันนี้เขาก็บอกว่า 235 เขาถามว่าเลข 5 อยู่ในหลักอะไรนะคะ เลข 5 อยู่ในหลักอะไรคะ ก็หลักหน่วยนะคะ ต่อไปเลข 3 อยู่ในหลักอะไร อยู่ในหลัก 10 นะคะ เลข 2 อยู่ในหลักอะไร หลักร้อย เขียนแค่นี้เองนะคะ ส่วนด้านล่างข้อ 2 นี้ เขียนค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะคะ ตรงนี้เขาขีดเส้นใต้เลขอะไร เลข 9 อันนี้อ่านว่า 197 เลข 9 อยู่ในหลักอะไร หลัก 10 เพราะฉะนั้น 9 ก็มีค่าเท่ากับ 90 แบบนี้นะคะ ต่อไป หน้าที่ 2 นะคะ ไม่ยากเขียนเติมนิดหน่อยนะคะ หน้านี้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง เพื่อทำให้การเขียนในรูปกระจายถูกต้อง การกระจายตัวเลขจำได้ไหมคุณครูเคยให้ทำไปแล้วนะคะ ตอนนั้นเราทำแค่หลักสิบแต่ตอนนี้มันจะเพิ่มมาเป็นหลักร้อยนะคะ อย่างเช่น 162 ก็คือ 100บวก60บวก2นะคะ เคยเรียนกันมาแล้วนะคะอันนี้ ต่อไปเขียนตัวเลขแสดงจำนวนรูปกระจายที่กำหนดให้ เขามีรูปกระจายให้มาเราก็เอามารวมกัน ก็เป็น 256 นะคะวันนี้เราทำแค่2หน้าพอนะลูกทำวันละ2หน้า จะได้เสร็จนะคะ สวัสดีค่ะ